เดอะช็อคย้อนยุค
เราจะมาติดตามฟังเรื่องต่อไปจากสายของคุณโต้งนะครับปัจจุบันนี้อายุ30ปีคุณโต้งบอกว่ามีเรื่องของห้องน้ำรวมผีดุครับเป็นเรื่องราวที่ได้รับฟังนะครับมาจากเพื่อนที่สนิทกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องน้ำของห้องเช่าย่านบางกะปิเรื่องราวทั้งหมดนี้ผ่านมาได้ประมาณ 3-4 ปีตอนนี้โต้งอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยสวัสดีครับคุณโต้ง
สวัสดีครับ
นะครับคุณโต้งตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ดอนเมืองครับ
แถวแถวดอนเมืองนะครับ
ครับ
วันนี้สัญญาณที่ดอนเมืองชัดเจนดีไหมครับ
ชัดครับ
ชัดเจนดีนะครับเรื่องของห้องน้ำรวมผีดุนี่เพื่อนเล่าให้ฟัง
ใช่ครับผม
นะครับเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องเช่าที่อยู่แถวบางกะปิ
ใช่ครับ ครับ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้โต้ง
คือตอนนั้นเมื่อ30 ปีแล้วคือพวกผมก็คือจะเล่นดนตรีกันก่อน
ครับ
คราวนี้แบบ ต่างคนก็ต่างแบบพอกลางคืนก็จะแยกหาห้องนอนกันเองเมื่อก่อนจะนอนรวมแต่คราวนี้
อือฮึ
เพื่อนผมก็คือเขาไปเช่าอยู่แถวบางกะปิแถวที่แลนด์เนี่ย
ครับ
คราวนี้มันก็เริ่มประมาณตี 3 ตี 4ทุกวันเขาก็แบบเดินขึ้นตึกเขาจะอยู่ประมาณชั้น
อืม
5ครับ
ครับ
เขาก็เดินขึ้นตึกไขขึ้นตึก เดี๋ยวขอบอกรายละเอียดว่าห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมห้องน้ำนี่จะอยู่ตรงทางบันไดทางขึ้นทั้งทุกชั้นเลย
อืม
ครับผมห้องน้ำมันจะชั้นหนึ่งก็จะมี2ห้อง2ห้องที่ชั้นก่อนเลี้ยวขึ้นบันได
คือหมายถึงว่าแต่ละชั้นเนี่ยถ้าใครจะมาทำกิจหนักกิจเบาก็ต้องมาเดินมาที่ห้องน้ำห้องนี้
ก็คือชั้นหนึ่งจะมี2ห้องอยู่แล้วครับผม
อืมอ๋อชั้นหนึ่งมีสองห้อง
คือ ใช่ครับผมคือแบบชั้นใครชั้นมันอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม ครับครับ
ครับคราวนี้เพื่อนผมก็เดินกลับบ้านทุกวันเขาขึ้นชั้นขึ้นมาพอมาชั้น
อืม
3นะครับเขาก็จะสวนผู้หญิงคนหนึ่งทุกวัน
ครับ
เขาก็ ผู้หญิงก็แบบเขาเพื่อนเล่าให้ฟังก็จะขาวๆตามปกติคือแบบ
อืม
ขาวแบบคนจีนอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็มองผู้หญิงคนนี้ทุกวันอะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็เจอวันแรกเขาก็มอง
ครับ อืม
เขาก็อยากรู้จักตามภาษาผู้ชายครับพอเจอแบบผู้หญิงกลางคืนแล้วเขาก็เพื่อนผมบอกว่าคิดว่าผู้หญิงคนนี้คงทำงานกลางคืนเพราะว่าเขาเดินลงทุกวันเลย
ครับ อืม
เขาคงคิดแล้วพอเพื่อนผมตั้งใจว่า ถ้าเจออีกเนี่ยจะแบบอยากทำความรู้จักอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่า
ครับ
เป็นสเปคของเขาอะไรเงี้ย
อืม
พอมา เขาก็เจอประมาณ 2-3 วันนะครับพอวันที่ 4เขาตัดสินใจว่าจะดูว่าถ้าแบบมองหน้าแล้วถ้าผู้หญิงแบบยิ้มให้อ่ะก็คือแบบสัญญาว่าเราเขารู้จักเขาได้อะไรเงี้ยเพื่อนผมก็เดินสวนเขาแล้วแบบมองหน้าเขาแล้วเขาแบบยิ้มตอบแล้วเขาพอเพื่อนผมยิ้มไปแล้วเขายิ้มตอบ
ครับ อืม
เขาก็เขาก็แบบ ยังไงเขาก็ยังไม่พูดนะครับคือเหมือนว่า อีกวันหนึ่งค่อยแบบคุยอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
ครับ
เราทำความรู้จักกันไปก่อนอะไรเงี้ยแบบยิ้มเงี้ยพอมาอีกวันหนึ่ง
ครับ
เพื่อนผมเลยแบบเพื่อนผมบอกว่าถ้าวันนี้ยิ้มอีกมันเขามาเล่าผมฟังที่วงนะครับ
อืมอืม
ว่าเขาจะถามชื่อ
ครับ
พอเจออีกเขาก็เดินสวนอีกแล้วผู้หญิงที่เจอเนี่ยจะเป็นบริเวณชั้น 3เหมือนเดิมตลอดเลย
อืม
เขาจะเดินเจอเนี่ยประมาณตี 2เนี่ยเขาจะเจอทุกคืนเลย
ครับ
เขาก็เดินสวนไป ก็ผ่านกันยิ้มให้กันแล้วผู้หญิงเนี่ยเขาก็หยุด
อืม
แล้วก่อนที่เพื่อนผมจะถามชื่อผู้หญิงก็พูดขึ้นมาก่อนว่าก็ลองไหม
ครับ
เพื่อนผมงงลองอะไรอะไรเงี้ย
อ้ออ้ออ้อ
เพื่อนคงลองอะไรแต่แบบใจแบบผู้ชายมันก็แบบทำงานคืนมันก็ลามกอะครับ
ครับครับ
คงคิดว่าลองอย่างว่าอะไรเงี้ยครับ
เออเออเออ
มันก็แต่เขาก็ไม่ถามอะไรไม่ลองอะไรเขาก็พูดอะไรเขาบอกไม่เพื่อนผมก็แบบสุภาพบุรุษอะแบบคล้ายๆว่าปูพื้นมันดีๆไว้ก่อนนะเอาไม่ครับไม่ครับเพื่อนผมก็ขึ้นห้องไปปกติ
ครับ อืม ครับ
พอคืนต่อมาก็เจอผู้หญิงคนนี้อีก
โอ้
ชุดเดิมใส่ชุดเดิมหมดเลยเพื่อนบอกใส่ชุดเดิมหมดเลย
โอ้
จนเพื่อนผมคิดว่าเป็นชุดยูนิฟอร์มของร้านกลางคืนทำงานกลางคืนอะไรอย่างนี้
ครับ
เขาก็เดินสวนผู้หญิงก็พูดอีก ลองไหมคะเพื่อนผมก็หยุด
อืม
คราวนี้เพื่อนผมก็อยากรู้ว่าอยากลองไงถ้าแบบผู้หญิงลองมาชวนอย่างนี้ก็ไปเลยมันกะอย่างนี้ครับ
อืม ครับ ครับครับ
บอกลองผู้หญิงก็ เพื่อนผมก็ลองอะไรครับอะไรเงี้ยผู้หญิงก็บอกว่าผู้หญิงก็หันมาพูดแล้วเขายื่นเป็นผ้าครับใส่อยู่ในมือเป็นผ้าแบบม้วนม้วนนะครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า
เพื่อนก็งง เฮ้ยหน้าตาก็ดีบ้าหรือเปล่าเพื่อนผมคิดอย่างนี้ไง
ยื่นผ้าให้
อยู่ให้มาลอง ให้ยื่นมายื่นมือยื่นผ้าเฉยครับ
เออเออเออ
เพื่อนบอกเหมือนคนปกติเลย
ครับ
เพื่อนบอกเฮ้ยบ้าหรือเปล่าหน้าตาก็ดีเพื่อนบอกเฮ้ยไม่ครับเพื่อนผมก็เดินขึ้นห้องไป
อืม ครับ
ก็ไม่สนใจอะไร
อ๋อ
พอผ่านมาอีกคืนนึงคือเขาก็เดินขึ้นปกติกลับบ้านปกติ
ครับครับ
ตอนนี้ไม่เจอผู้หญิงคนนี้เขาก็
อ๋อ
ผู้หญิงคนนี้ไปไหนอะไรเงี้ย
ครับ
พอจะผ่านขึ้นชั้นสี่ครับมันจะผ่านห้องน้ำอย่างที่ผมบอกห้องน้ำอีก
อ๋อ อ๋อ
เขาก็ได้ยินเสียงไอ
อ๋อ
ในห้องน้ำอะครับ
ครับ
ไอแบบเหมือนคนแบบหายใจไม่ออกอะ
อืมอืม
เขาหยุด เพื่อนผมก็เอ้ยก็หยุดแบบตั้งใจฟังว่าเสียงมันมาจากตรงไหน
ครับ
เขาก็ได้ยินเสียงห้องน้ำเขาแบบ เฮ้ยเสียงห้องน้ำปิดไฟนะครับ
อืม
มันก็เลยแบบเปิดไฟ แล้วก็เปิดประตูเข้าไปเลย
ครับ
เพราะว่าเสียงแบบเหมือนคนหายใจไม่ออกเปิดไปก็เห็นผู้หญิงคนนั้นผูกคอตายอยู่
เฮ้ยเหรอ
แบบผูกครับผมผูกแบบเหมือนแบบดิ้นเหมือนเขาแบบเพื่อนบอกเหมือนเขาเหมือนตัวเขาเพิ่งผูกอะครับ
เออเออเออ
แบบดิ้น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 ไอไออะไรเงี้ยเขาก็เพื่อนผมก็ตกใจแล้วก็พูดเลยเฮ้ยคุณทำบ้าอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับครับ เออเออเออ
กำลังจะเข้าไปจับขาครับผู้หญิงก็หยุดดิ้น
ครับ เออ
แต่เพื่อนก็เงยหน้าให้มองผู้หญิงก็พูดว่าลองไหม
เฮ้ยเหรอ
ตอนอุ้ยผมฟังนี้ผมยังขนลุกเลยอ่ะ
เฮ้ยขนลุกเออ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 
แบบเพื่อนผมสติขาดเลยพอมารู้ทีว่าตอนเช้าคือสลบไปแล้วครับ
เออ โอ้โหน่ากลัวเออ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 
ครับผมแล้วคราวนี้เพื่อนผมก็เลยแบบไปถามแม่บ้านถามคนอยู่เก่าชั้นนั้นนะเขาบอกว่ามีผัวเมียคู่หนึ่งอะครับคือแบบ
ครับ ครับ
เมียคือแบบเชิงแบบประชดนะครับคือแบบเฮ้ย
อืม
จับได้ว่าแฟนตัวเองแบบมีชู้อะไรเงี้ยแบบแต่เขาไปประชดว่าแกล้งจะไปผูกคออะไรเงี้ย
ครับ โอ้
แต่เขาบอกว่าผูกแค่แบบยังไงครับผูกแค่เงื่อนเดียวปกติถ้าผูกห้อยมันก็ต้องหลุดนะครับแต่มันไม่หลุดเนี่ยคราวนี้เขาตายจริงขึ้นมา
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยเออ
ครับผมแฟนตัวแฟนผู้ชายเขาก็แบบ คงคิดว่าผู้หญิงแบบไม่กล้าคือปล่อยไปตอนประมาณช่วงนี้ครับ
เออ
คือปล่อยไปผูกคงแบบประชดปกติก็ประชดหาเรื่องประชดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ ครับ ครับครับ
แบบพอมารู้ตอนเช้าคือแบบคนข้างห้องมาเคาะคือแบบแฟนผูกคอตายจริงๆอะไรเงี้ย
โอ้
ครับผม
ยโอ้ยเรื่องนี้น่ากลัวลองไม้คำเดียวเลยนะครับ
ใช่ครับเขาไม่พูดเลยเลยเพื่อนบอก
เออ
นี่ผมฟังแล้วผมยังขนลุกเลย บอกพูดคำเดียวว่าลองไหมอะไรเงี้ยแล้วพอมา
ไอ้ที่ยื่นผ้าให้ในตอนแรกคือลองไหมคือว่าจะลองผูกดูไหม
ใช่ครับลอง
โอ้ย
คือไปลองเหมือนเขาไหมอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ครับผม
โอ้โห
เพื่อนผมบอกว่าเรื่องโอ้แล้วมาเจอทุกคืนอ่ะ
เออ ครับ
เจออยู่นี่เป็นอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะครับ
หมายถึงว่าตอนเลิกงานกลับมาจะเจอสวนกับผู้หญิงคนนี้ทุกคืน
ใช่ครับผมทุกคืนเลยครับเป็นอาทิตย์เลยครับจนมาเจอคืนสุดท้ายเนี่ยครับผม
เป็นอาทิตย์ เออ ครับ ครับโอ้แล้วหลังจากนั้นเพื่อนล่ะครับยังอยู่ที่นั่นไหม
ครับผม อ๋อย้ายออกเลยครับ
ออกเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วคนทั้งตึกล่ะครับเขารู้เรื่องนี้ไหมครับ
คนทั้งตึกเขาก็รู้ครับแต่เขาแบบส่วนใหญ่มันเป็นห้องที่แบบคือย่านนั้นเป็นห้องมันจะเต็มหมดนะครับคือเขาแบบเขารู้ว่าช่วงเวลาไหนไม่ออกมาเขาก็จะไม่ค่อยออกกันนะครับ
อ๋อ อือหือ
แล้วเพื่อนผมมาอยู่ก็ไม่รู้อะครับคือเห็นผู้หญิงสวยก็เป็นธรรมดาอะไรเงี้ยแต่พอ
ครับ อ๋อใช่ใช่เป็นธรรมดาของผู้ชายเลยล่ะครับ
ใช่ครับแต่เขาบอกตอนนี้เขาเปิดเข้าไปแบบเขาตกใจมากเฮ้ยผู้หญิงเราเจอทุกวันนะแม้แบบเขาแบบมาผูกคอตายมันก็เขาเพื่อนก็ด่าเลยแบบเฮ้ยคุณมาทำบ้าอะไรอย่างงี้มา
เออ คือพยายามที่จะไปช่วยด้วย
ทำไมผูกคอตาย ใช่ครับแต่ไปแบบจะไปดึงขาเขาขึ้นนะครับแม่เขาแบบให้แม่เชือกมันตึงนะครับ
โอ้ อืมอืม ครับครับ
แต่พอจะเอื้อมไปผู้หญิงก็หยุดดิ้นเพื่อนมันก็ตกใจมันก็เลย
อ๋อ
เงยมองหน้าขึ้นผู้หญิง
อ๋อ
ผู้หญิงก็พูดออกมาเฉยๆว่าลองไหม
โอ้ยขนลุกอันเนี้ยเออเออ
โอ้ผมยังไม่ผมเล่ายังขนลุกเลยฟังเล่า
เออ แล้วทุกวันนี้เพื่อนคนนี้ก็โอ้โหไม่สติสตังค์ไม่เสียไปเลยเหรอครับ
โอ้วันนั้นมันแบบมันตลบมันตื่นมาเช้าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ
อ๋ออ๋อ
ต้องไม่บวชเลยครับตอนนั้น
โอ้แล้ว3-4 ปีที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะจดจำไปตลอดชีวิตเลยนะครับ
ใช่ครับผม อ๋อครับผมครับ
เออแม่เรื่องนี้เรื่องของคุณโต้งเรื่องนี้น่ากลัวดีครับฟังแล้วเมื่อกี้เล่นเอาผมขนลุกเลย
ผมเล่าเองผมยังขนลุกเลย
นะครับ เออเออเอาละครับคุณโต้งนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะ
ครับ ครับ
ได้ครับคุณโต้งขอบคุณมาก
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เล่าไปด้วยน้ำเสียงที่เหมือนจะนิ่งๆมี ตกใจบ้างนิดหน่อยนะครับพอเจอไฮไลท์ของเรื่องเข้าไปต้องบอกว่าเล่นเอาขนลุกเลยนะครับเรื่องของห้องน้ำรวมสยองขวัญนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้คงจะบันทึกไว้อีกสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับเป็นความน่ากลัวฟังแล้วเมื่อกี้เนี่ยต้องบอกว่าขนตั้งชูชันขึ้นมาเลยฮะ
เดอะช็อคย้อนยุค